อีดำมีพลังนะครับสิครับ อีดำมีพลังนะครับเมื่อมีคนออกมาปกป้องครับโอ้โหยิ้มแฉ่ง นะอีดำ น่าสงสารจังเลยดำน่าสงสารจังเลยเร็วๆนี้เจ้าที่จะลงพื้นที่ดำน่าสงสารจังเลย นะ FC ครับ ตอนนี้นะครับนะโอ้โห พี่ชายที่แสนดีของน้องดำนะครับ ได้ออกมาฟาดนะครับ FC ครับ ออกมาปกป้องน้องดำนะครับอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับนะใครว่าไม่ได้ใครแตะไม่ได้ใครว่าน้องกูมึงโดน นะว่าไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลยครับพี่น้องเอ๋ย งานนี้นะพี่น้องเอ๋ย นะนิทานครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง นะครับ พี่น้องเอ๋ยพระเอกนะครับพี่สาวที่แสนดีออกมาปกป้องน้องดำแล้ว น้องดำป่วยจะเป็นจะตุย นะครับโอ้โห ยังไปว่าเขาอีกเขาค้าขายอย่างงู้นอย่างนี้ คนที่เขาค้าขายของเขาเขาทำมาหากินของเขายังไปว่าเขาเขาเสียลูกนะเขาเสียนั่นนะเขาเสียนี่นะ โอ้โหดำยิ้มแก้มปริเลยเมื่อพี่ชายแสนดี ออกมาปกป้องโอ้โหออกมาฟาดโอ้โห เอาแล้วสิครับงานนี้นะ ไอ้ข้าวแกงบูด นะครับ ไอ้ข้าวแกงบูดแล้วก็ <laughs> ช่วงนี้ผมเห็นแล้วผมขำนะ มันดึงหน้านะ FC มาดูนะมันดึงหน้าดึงตานะ มึงเป็นใช่ป่ะ ฮะไอ้ข้าวแกงบูดมึงเป็นใช่ไหมมึงตอบกูหน่อยสิ มึงเป็นใช่ไหม กูเริ่มสงสัยกับสิ่งที่มึงกระทำตอนนี้นะ มึงตอบกูหน่อยที่กูคาใจมากเลยว่ามึงเป็นใช่ป่ะ แต่ตอนแรกสังคมไม่สงสัยตอนนี้กูเริ่มสงสัยนะ มึงเป็นใช่ไหม ฮะ มึงตอบกูหน่อยดิว่ามึงเป็นใช่ป่ะ ฮะ มึงตอบกูหน่อยสิว่ามึงเป็นใช่ป่ะ มึงตอบกูสิ ฮะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณา กันให้ดีๆนะการที่มึงออกมาปกป้องอีดำเนี่ยพวกมึงคิดดีกันแล้วเหรอ นี่พวกมึงหาตีนให้กับมันนะเนี่ย ไอ้ข้าวแกงบูดมึงเชื่อกูดิ มึงไปขายข้าวแกงของมึงออกไปดีๆแล้ว มึงยังเสนอหน้ามาอีก นี่นะแค่ เขาน่าสงสารนะคะเขานอน เขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วไง แล้วไง ฮะแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วมาทำชั่วอย่างนี้เหรอ ฮะ มึงตอบกูดิไอ้ข้าวแกง แม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วทำชั่วอย่างนี้ได้เหรอ ฮะ กูวันเนื้อใจพวกมึงจริงๆเลย อีดามแอบยิ้มมาแล้ว พี่ชายกูขี่ม้าขาวมาปกป้องกูแล้ว นะ กูไม่กลัวใครแล้วใครดูนะเดี๋ยวเย็นนี้อีดำมีแรงนะรอเชื่อเลยเย็นนี้ฟันธง ฟันธงเย็นนี้อีดำขึ้นไลฟ์สดฟาดเอาเถอะนะ เอาเถอะนะ นะครับ เชื่อผมปะล่ะ เชื่อผมหรือยังวะ ว่าเย็นเนี้ยอีดำขึ้นไลฟ์แน่เย็นนี้อีดำขึ้นไลฟ์แน่ เชื่อผมดิ มันมีพลังแล้ว มันได้พลังมาจากพี่ มันได้พลังมาจากพี่ชายมัน พี่ชายที่แสนดีโอ้โหพี่ชายต่างมารดาต่างบิดา นะขี่ม้าขาวมาช่วยนะครับ นะขับ F16 มาช่วยแล้ว นะช่วงนี้รู้ว่าเพียงพำน้องกูเพียงพำแล้ว น้องกูโดนศึกหนัก ไม่ได้กูยอมไม่ได้กูจะให้น้องกู ตุยไม่ได้กูจะให้น้องกูโดนไม่ได้ งานนี้กูไม่ยอม กูจะต้องลุย นะครับ เฮ้ยเหนื่อยใจพวกมึงไอ้เหี้ยมันทำผิดพวกมึงก็ไปอวยมัน แล้วเร็วๆเนี้ยพวกมันก็ทำผิดมึงก็รอดูสิ ได้ไหม จริง เย็นเนี้ยมันทำผิดพวกมึงก็รอดูไอ้ดิ ว่ามันทำผิดทำอะไรผิด พวกมึงก็ยังไปปกป้องมันลงไปโอ้ยชีวิตกูเห็นแล้วกูแบบ อเนือดอนาถใจจริงๆนะ กูเห็นแล้วกูเหนื่อยใจแทน อันนี้กูไม่ได้อะไรนะ กูเห็นแล้วกูเหนื่อยใจกับสิ่งที่พวกมึงทำมาเนี่ยตอนเนี้ยนะครับ นะ โอ้ยเหนื่อยใจกินน้ำก่อน นะ กูว่าเหนื่อยใจแทนจริงๆมึงรู้ใช่ไหมว่าแบบนี้มันผิด แต่พวกมึงก็ทำกันกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ฮะ นะครับสิ่งที่พวกมึงกระทำตอนนี้กูบอกตรงๆเลยนะว่าพวกมึงพลาดกันมากเลยนะ มึงต้องเตือนมันที่ จริงป่ะอุ้ยทำไม นายสี่ก็ เหนื่อยใจนะครับเหนื่อยใจ สิ่งที่ พวกมึงกระทำตอนนี้กูบอกเลยว่าพวกมึงพลาดกันมากเลย คือมึงออกมาปกป้องคนผิดได้ยังไง นะครับพวกมึง คนมันทำผิด คอยดูนะเย็นนี้อีดำมีแรงแล้ว เย็นนี้อีดำมีแรงแล้ว อีดำออกมาฟาดแน่เย็นนี้ นี่นะคะ แปรงส่องไม่มีแล้วนะคะมีแต่แปรงสีฟัน แปรงส่องไม่มีนะคะ มีแต่แปรงสีฟัน ซื้อของดีกว่า ลุงขายยังไง
กล่องนี้25 บาทเอง
อีก5 บาทเอาเนี้ยกล่องหนึ่งแล้วก็นี่อันนี้2 กล่อง นะลุงไงขายของที่เขาช่วยลุงไงลุง เท่าไหร่ลุง
50ครับ นี่
ซื้อของช่วยลุงซื้อของ
ไม่กล่องอ่ะ
สองกล่อง
สองกล่องอ่ะ
ใช่75
75
โอเค นายตีกลับมาซื้อของลุงกันนะครับเนี่ยอุดหนุนลุงฝนตกดูดิ ดูดิ FC ดูอ่ะ ครับลุง อร่อยไหมลุงเนี่ยอร่อยนะอร่อย
ไม่อร่อยมาติเลย
อร่อยสิเลยนะลุงนะโอเค นี่ ลุงมาขายของนะพี่ครับ ช่วยกันอุดหนุนนะครับนะพี่ฝนตกมานั่งขายของกับหลานสองคนหลานผู้หญิงนะครับ 4-5 ขวบ นะชีวิตคนเรานะครับนะนี่นะครับ กล่อมลูกน้อยนอนเป ไปจ้าครับ นะดำมึงฟังให้ดีนะดำ เย็นนี้นะมึงขึ้นไลฟ์แล้วเจอกันนะครับ โอเคซีครับนิทาน